ค่ะทุกคน สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าเอารถขึ้นยังไงงงอาสงสัยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่นะคะเราก็จะดึงดึงเอาบงกี่ดึงมาอย่างนี้ อ่าพอนะคะพอให้ถึงลูกล้อนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราตัดต่อแล้วเราก็ขึ้นมาเหยียบเบรกปุ๊บนะคะแล้วก็ส่งสัญญาณ ให้เขารู้นะคะว่าเราเหยียบแล้วนะคะ แล้วก็ให้เขาหมุน ให้สวิงมานะคะเพื่อที่จะดันตัวให้ตรงๆนะคะ ถ้าเกิดไม่เหยียบเบรกมันก็จะไหลนะคะเพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันก็เยอะอยู่ แล้วรถเราเล็กด้วยนะคะต้องใช้ความระมัดระวัง นะคะปุ๊บอันนี้ตอนนี้ก็คือเหยียบเหยียบเบรกนะต้องมีคนมาคอยเหยียบเบรกคนนึงนะ เพราะว่าจะอันตรายมากๆเลย เพราะว่า <laughs> อย่างที่เห็น <laughs> หลายคนเอาขึ้นยังไงเอารถอันนี้ลากเหรออะไรอย่างงี้ ปุ๊บ พอพอรถอย่างได้อย่างนี้นะคะแล้วก็จะปล่อย ปล่อยปุ๊บ ปล่อยเบรกแล้วนะ แล้วก็ให้เขาถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนี้ เราลงมาแล้ว เราก็จะมาดู ว่ารถมันชนกันหรือเปล่าเพราะว่าดูความแคบนะ อันนี้ความแคบนะ ไม่งั้นมันจะชนกระบะได้ โอเคถอยอีกถอยอีก ถอยได้อีก ถอยได้อีก โอเค พอแล้ว ได้แล้ว อันนี้คือความแคบนะดูดู <laughs> พอดีรถเลย เสร็จแล้วนะ ล่าสุดเจ้าของบ้านมากวดจ้า เสร็จแล้วแล้วก็เอาฝาขึ้นแค่นี้ค่ะเสร็จบริบูรณ์แล้วก็กลับได้